สวัสดีครับ วันนี้น้องขี้เกียจพี่พาทำโจทย์นะครับ จะมาเฉลยข้อสอบ A-level ปี 67 นะครับ โดยที่เขาให้ z เนี่ยเท่ากับ a บวก bi เนาะ เป็นจำนวนเชิงซ้อน โดยที่ a และ b เนี่ยมีค่ามากกว่า ศูนย์ และ a และ b เนี่ยเป็นสมาชิกนะครับ อันนี้เป็นความหมายของคำว่าสมาชิกของจำนวนจริงเนาะ อ่าแล้วทีนี้ทำไงต่อนะครับ เขาบอกว่าหาก z สอดคล้องกับสมการ z กำลังหกบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์แล้ว z กำลังสี่บวก z กำลังสองบวกหนึ่งมีค่าเท่าใดนะครับ อ่ะ เรามาเริ่มที่ z กำลังหกบวกหนึ่งเท่ากับศูนย์ก่อนนะ z กำลังหกบวกหนึ่งเนี่ยเท่ากับศูนย์เนี่ย เราจับ z กำลังหกเท่ากับลบหนึ่งเลยนะครับ โดยที่ลบหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับอะไร มีค่าเท่ากับ cos เซตาบวก i sin เซตาครับ แต่แต่เซตาเนี่ยมันจะต้องเป็นตัวพายนะครับ ต้องเป็นตัวพายนะ ถ้าเราดูวงกลมตามตรีโกณมิติเนี่ย จะเห็นได้ว่า cos เนี่ยจะเป็นค่า x และ sin จะเป็นค่า y นะครับ เนาะ ดังนั้นการที่เขาเป็นแค่ลบหนึ่งเนี่ย ดังนั้นจะต้องเป็นตัวพายนะครับ นะ อันนี้ส่วน อันนี้ เก้าสิบ องศาคือพายส่วนสองนะครับ ดังนั้นมันคือ cos พายบวกกับ i sin พายนะครับ แบบนี้เนาะ เท่ากับ z กำลังหกนะครับ แต่แต่โจทย์เนี่ยเขาถามว่า z กำลังสี่อ่ะ หรือว่า z กำลังสองอ่ะ เท่ากับเท่าไหร่เนาะ สิ่งที่สำคัญก็คือเราเอา z กำลังหกเนี่ยมาคูณกับสี่ส่วนหกนะครับ ก็จะได้กลายเป็น cos ของสี่พายส่วนหกบวกกับ i sin สี่พายส่วนหกนะครับ อันนี้นิยามต้องแม่นนะครับหนู เพราะว่าการยกกำลังก็คือการที่ทำให้ cos และ sin เนี่ยคูณคูณกันเข้าไปนะครับ แล้วก็ z กำลังสองก็เหมือนกันนะครับ ก็คือคูณด้วยสองส่วนหกจะมีค่าเท่ากับ cos สองพายส่วนหกแล้วก็บวกกับ i sin สองพายส่วนหกนะครับ แบบนี้นะครับผม แบบนี้เนาะ โอเคนะ ดังนั้น cos อ่ะ เรามาดูกันตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้คือ z กำลังสี่เนาะ อันนี้คือ z กำลังสี่นะครับ z กำลังสี่เนี่ยจะมีค่าเท่าไหร่นะครับ ก็คือจะได้กลายเป็น cos สองพายส่วนหกเนาะ บวกกับ i sin สองพายส่วนหกนะครับ คือค่าเท่าไหร่เนาะก็คือ อืม ขอพี่ขออภัยสองพายส่วนสามนะครับ ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบองศานั่นเองเนาะ เราจะใช้วิธีการใช้ cos หนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบนะครับ แล้วก็ i แล้วก็ sin เนี่ยหนึ่งร้อยแปดสิบลบหกสิบเหมือนกันนะครับ แบบนี้เนาะ อ่า เป็นแบบนี้เหมือนกันนะครับ ดังนั้นสิ่งที่ได้เนี่ยมันก็คือจะได้เป็นลบหนึ่งส่วนสองบวกกับอะไร บวกกับ i sin สองพายส่วนสามก็คือ sin หกสิบเหมือนกันก็คือ รูทสามส่วนสอง i นั่นเองนะครับ แบบนี้เนาะ อันนี้คือ z กำลังสี่นะครับ เช่นเดียวกับ z กำลังสองนะครับ z กำลังสองเนี่ย อันนี้เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ cos อันนี้ตัดกันเนี่ยจะได้สามเนาะ ตัดกับอันนี้ได้หกสิบองศา พายคือหนึ่งร้อยแปดสิบองศานะครับหนูๆ ก็จะได้กลายเป็นรูทสามส่วนสองอืม ได้กลายเป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ บวกกับ อันนี้บวกกับรูทสามส่วนสอง i นั่นเองนะครับผม ดังนั้นข้อนี้เนี่ย อ่า เรามาดูกันที่ตรงนี้นะครับ โจทย์เนี่ยเขาถามว่า z กำลังสี่เนาะ z กำลังสี่คือลบหนึ่งส่วนสองบวกกับรูทสามส่วนสอง i นะครับ แล้วก็บวกกับ z กำลังสองเนาะ ก็คือหนึ่งส่วนสองบวกกับรูทสามส่วนสอง i แล้วก็บวกด้วยหนึ่งนะครับ อันนี้เนาะ แล้วก็บวกด้วยหนึ่ง ดังนั้นมันจะมีตัวเลขที่ตัดกันก็คือตัวนี้กับตัวนี้ตัดกัน เหลือรูทสามส่วนสอง i กับรูทสามส่วนสอง i แล้วก็บวกหนึ่ง อันนี้เนี่ยจะกลายเป็นหนึ่งบวกกับรูทสาม i นั่นเองนะครับ เป็นคำตอบนะครับสำหรับข้อนี้ น้องคนไหนที่สนใจเรียนกับพี่ทางออนไลน์สามารถแอดได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับ